มีหมอดูบอกว่าดวงหนูตรงกับปีชงพอดี จะมีเคราะห์หนักพระอาจารย์มีวิธีแก้ปีชงไหมคะ มีคุณโยม คืออย่าไปสนใจอะไรกับคำทำนายทายทักเหล่านี้เนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์บอกอยู่แล้วว่ามันอยู่ที่บุญที่บาปที่เราทำเอาไว้ ประโยชน์ย่อมล่วงเลยคนพาลผู้มัวรอแต่ฤกษ์ยามอยู่ ประโยชน์ย่อมเป็นฤกษ์ของประโยชน์เอง ดวงดาวจะทำอะไรได้ จะทำอะไรเนี่ยไม่ต้องไปห่วงเรื่องเคราะห์ยามหมอดูอะไรต่างมากเกินไป ให้ถือฤกษ์พระพุทธเจ้า คือเตรียมทุกอย่างพร้อมแล้วทำเลย ส่วนเราจะเกิดปีไหนจะมีเคราะห์ไม่เคราะห์อะไรยังไงนะ ไม่ต้องสนใจ หมอดูก็คู่กับหมอเดาโบราณเขาก็ว่าอยู่แล้วนี่ใช่ไหม แต่ถ้าเกิดอยากจะให้สบายใจแล้วก็ไปถวายสังฆทานที่วัด ตั้งใจให้ทาน รักษาศีลอย่างน้อยศีลห้า ถ้าศีลแปดได้จะดีมากเลย แล้วก็ตั้งใจนั่งสมาธิทุกวันเนี่ย เอาสัก7 วันนะคุณโยม แล้วให้สบายใจเลยเนี่ย เจริญพร